มรส.ร่วมเป็นตัวแทนรับมอบเสื้อจากกลุ่มบริษัทในเครือเพชรศรีวิชัย ให้แก่เจ้าหน้าที่และผู้รักษาตัวในโรงพยาบาลสนาม สนับสนุนการทำงานและเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน เมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่โรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ผู้แทนจากกลุ่มบริษัทในเครือเพชรศรีวิชัย มอบเสื้อให้แก่เจ้าหน้าที่ และผู้รักษาตัวในโรงพยาบาลสนามจำนวน สองร้อย ตัว เพื่อสนับสนุนการทำงาน และเป็นขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน โดยมีดร.สมปราชญ์ วุฒิจันทร์ รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและจัดการทรัพย์สิน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี พร้อมด้วยนายแพทย์พิชิต สุขสบาย รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานี มูลนิธิกุศลศรัทธา ร่วมเป็นตัวแทนรับมอบ สำหรับโรงพยาบาลสนามมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี สามารถรองรับได้ประมาณ สองร้อย เตียง และสามารถเพิ่มจำนวนเตียงได้อีกหากมีความจำเป็น ซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยรักษาตัวจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ราย ทั้งหมดเป็นผู้ป่วยที่ผ่านการประเมินจากทีมแพทย์แล้วว่าอาการไม่รุนแรง และยังอยู่ในระยะปลอดภัย ที่ยังรักษาตัวอยู่ตามโรงพยาบาลในอำเภอต่างๆ รวมทั้งผู้ป่วยที่ต้องการกลับมารักษายังภูมิลำเนาเดิม ภายใต้การดูแลของทีมแพทย์ พยาบาล และเจ้าหน้าที่อย่างใกล้ชิด ทั้งหมดนี้เพื่อเป็นการเพิ่มเตียงให้กับผู้ป่วยรายใหม่ อีกทั้งเป็นการลดความแออัดในโรงพยาบาล ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือ และพร้อมอยู่เคียงข้างชุมชนท้องถิ่น ภายใต้การดำเนินงานของอวพารอด มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มหาวิทยาลัยแห่งการรับใช้ชุมชนท้องถิ่น พร้อมจะอยู่เคียงข้างแม้เกิดภาวะวิกฤตเราจะยื่นมือเข้าให้ความช่วยเหลือ นำสรรพกำลังร่วมแรงร่วมใจเข้าสู้ทุกสถานการณ์